แป้งมันใส่เนาะ
สบายดีพี่น้อง
เอาแม่แม่ทาแป้งนะ
ทอดซีนทอดปีกไก่ ตำหุ่งพี่น้องเนี่ยมา แซ่บๆเหมือนกันครับผมมาเดี๋ยวสบายดีครับ มา
สบายดีค่ะเบิ่งแม่วีผมให้ก่อน
มันเข่าไปหลายหลายปานนี้กินมันตักมากเพื่อน้องมนเนี่ย สองจานเลยเพื่อลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พระเจ้ามันดี
นี่นี่ไก่ กินข้าวละละแล้วกินผม
อืมพระเจ้ามันดีมันแซ่บ ไม่หรอกแซ่บ มานาเวลาเขาไปเนี่ยเขากินข้าวเจ้าด้วยเนาะเขาเลยมันจับ
เดี๋ยวนี้กินข้าวแล้ว นมก็ไม่ค่อยกินแล้ว กินนมโรงเรียน
อันนี้ขวดไม่ดูดเลย อันนี้ขวด โอ้ย โอ้ยเนาะไม่หรอก
อืม
เดี๋ยวนี้ขวดไม่ดูดแล้วครับ
แล้วจะพูดทำไม
อย่าอ้างอย่าอ้างพี่น้องว่าเขาไม่ดูขวดแล้ว
เราผิดผมอยู่
นะพี่น้อง อร่อยกว่าไก่ เค เอฟ ซี นะลูกนะ <laughs> อร่อยหยอกคน
เอาเลย ว่าแม่จะเอาให้เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
เราหยอกลูกอยากให้ลูกกินนะ ลูกไปแล้วมาไก่ เค เอฟ ซี อืม ว่าพยายามเดี๋ยวนี้คือไก่ เค เอฟ ซี มากที่สุด
มันมีปัญญาซื้อไก่ เค เอฟ ซี ลูกเด็กป่ะ
ว้ายกินไก่นี่กับไก่คือกันเด้ ไปยอมรับมันมีกับมันมี
พอกูเจียมน้ำเจียมในเลยกินเขา แซ่บกว่าไก่ทอดเขา
ครับ อืม
หนักมัน
มาเลยพี่น้องมาเลย
แม่มาแม่ปั้นเอาดีกว่า
อืม อืม มันเหรอ นี่มาใส่กระดูก นี่เอามาใส่กระดูก ตำหุ่งแซ่บๆเลยนะ อืม
แซ่บเอาข้าวให้ลูก
อืม
ป้อนข้าวอีหลาก่อน กินเองเลอะเทอะอาบน้ำมาใหม่บ่อยากให้กิน
คนผู้ใดดูถูกเขาว่าเขาบ่มีเขาต้องยอมรับเขาบ่มีอีหลี
ไม่มีกับไปคอพร้อมกินได้ละ
อืม
เดือดร้อนนะ
กลับมาเลี้ยงรถเลี้ยงร่างเรื่อยไปหรอกแต่ก็มาเดือดร้อนนำเรื่อง
สมบัติสูบ่
อืม ว่าให้ว่าด่ามันกันยังสี่ก็ยังยากนั่นอยู่ รีบถามไปที่อย่าง ถ้าเจ้ามีรถจิบขั้นเท่าขั้นในโลกไปทั่วไปถามเลย
มาสนใจแต่ชีวิตกูนี่
อืม อืม เขาหนึ่งก็รีวิวให้เบิ่งเนี่ยอยากเบิ่งมันขนตา ว่ามันอยากเบิ่งขนตาอยากมาแคปของเขาไปเอาไป ตีไปเบ้า
มาเบิ้งเลยเป็นไง
อืม อันอยากเบ้ายังไงไปเอาไปโพสแต่โพสแล้วก็ไม่อยากแคปไปเบ้าเอาไปข้องแชร์นะพี่น้อง
อาจารย์
อืม เอาเลยว่าทายยังไปแล้ว ถ้าได้ว่ายิงเขา ขับรถตู้ด้วยครับ ถ้าพี่น้องเบิ่งว่า ตอนนั้น ผมก็ได้รถสองมือสามมือถามเยอะ ไปตรงนี้มา อ่ะพ่อไทยมึงมาเขาอวดได้ป่ะ เขาไทยมาเขามีอวด คิดไปเองเท่านั้น คนเขาเห็นคลิปเขาถ่ายพี่น้องมึงนี่เขาไม่ได้อวดดอก เขาอยากแสดงความเป็นตัวตนของเขาให้พี่น้องเห็นว่าเออเขาไปไรมาใส่นั่นที่ อืม ของทำนี่เขาอยากอายผู้คนมีกว่าเขา ผู้คนมีเป็นร้อยล้านพันล้าน อยากอายคน มันก็รีวิวเฮียนรีวิวรถน่ะ ไปเฮ็ดคลิปข่อยเลยมันไม่ต้องข่อยอยากอวด อยากให้พี่น้องผู้คนติดตามมาร่วมยินดีด้วยกัน อืม พี่น้องบ่เข้าใจสิ่งที่ผู้ข่อยซื้อไป เว้าใส่ร้ายต่างๆนานา เพราะว่าแต่ว่ารถใหญ่ไทยน่ะ มันจักรยานแม่นข่อยซื้ออิหยังนั่น ผงซักผ้าเลยข่อยซื้อข่อยก็รีวิว อืม เพราะว่าข่อยเฮ็ดคลิป
ถ้าเป็นของของเฮาเนาะ
แม่น อืมกับผู้ใดติดตามมันสิรู้หมด
ของคนของคนอื่นเฮาก็บ่รีวิวแหละ
แม่น นอกจากเฮียนน้องเฮียนแม่ รีวิวได้อันนั้นคนในครอบครัวเฮาแม่นบ่ อืม อืม แต่ไม่อยากเบิ่งผู้ข่อยด้วยความจริงใจอีหลีนะอันนี้เฉพาะคนที่พิมพ์มาได้ไปแล้ว ที่เห็นว่าบวชว่ามีเจตนาอยู่ลำบนด้วย ก็ว่าหลายอย่างอย่างหลายคนมีคอ
แล้วกูไปอวดเนี่ย
เออ เบ้าขึ้นมึงอวดเนาะ เอากระทามมาไงข่อยท้ายข่อยกระท้ายบ่บ่เบ้าไปสั่นเลย
สมน้ำหน้าสิ
อืม
กูจะสมน้ำหน้ามึงหรืออะไรดีนะ
อืม
มึงหอนเงิน YouTube จอบพันว่าเงิน YouTube ออกเมื่อใด
มันไม่ยังส่วนตัวผู้ข่อยแล้ว อืม
<laughs> ออกเมื่อใดมึงก็ไปใส่ของกูดอกกูบ่ให้
อืม
เอาเป็นว่าออกเมื่อใดกูก็ใส่เมื่อนั้น
ไปสืบมารู้เมื่อจะกินบ่กินก็บอก ไปเล่ากับไปหายืมเงินคนไปหาเส้นซีนคนมากิน
เอาเส้นเป็นนะ
อืม
ยอมรับเส้นน่ะแหละ
อืมไปเส้นนั้นเส้นนี้คนมากินว้าวรู้หมด
ก็เส้นน่ะแหละเนาะ
อืมขนาดท้ายที่ก่อนยังบอก
เส้นกับเส้นคนกูเองเนาะ
งานพี่น้องเขาเอง
อืม บริเส้นยากคุณเนาะ
อืม
เขามีน้ำใจเนาะ
มันว่าเอาเขาจะดึงให้เรา
อืม
มันมีเงินเอาไปก้อนนึงเลยอ่ะ
มันง่าย
อืม
อยู่ลาวให้สบายกูมีเงินลงตลาดด้วย
อืม
อืมเงินเดือนออกจะไปจ่ายเธอเดียวให้ง่าย ไม่ต้องย่านอดตายอยู่ลาวอยู่ไทยยังวัดติดหนี้มาได้ ซื้อวัตถุอย่าง
เอา เอามาจากคนเนาะ
อืม อยู่ลาวมันเบ้าแต่พอจะเพชรทำไมขวดผ้าจะไปอยู่ลาว
พอเข้าใจพอเข้าใจ
เจ้ามีเงินซื้อกินจะไปลงย่านคนลงตลาดไปเส้นเอาร้านนั้นร้านนี้สิ้นเดือนมาจ่ายมีแต่คนรู้จักเขามีคนกันเอง
อืม เนี่ย น่าเข้าใจ
อืม
คนบ้านเรามันเข้าใจ
อยู่ไทยมันเบ้าเด้อเส้นไม่ได้เด้อสิบบาทก็บ่ได้คือจ่ายเป๊ะ
อืม
ๆอยู่ลาวบ้านข่อยก็สิเส้นได้แม่นยังคนกันเอง
อืม
คนรู้จักกันคนบ้านเดียวกันมาสั่นซะ
อืม
บริยานวันนี้ไปใส่
อยู่ได้เพิ่นอาจจะเต้นกันได้นอกจากผู้บรรลุจักกัน
แมน
เจ้าผู้ข่อยมันมุ่งเพิ่นมัน
ต้องมีเงินเท่านั้นอยู่ไทยค่ะ
อืม
คือต้องสิละเงินเงินเงินเนี่ยบริได้มาฟรีเลยนี่เงินมาหุงละเงิน
เห็นมาเฮ็ดอ้อยเนาะนี่ครับโอ้หลายร้อยเลย
อืม
ปีกไก่ว่าจะได้มาทอดเนี่ยก็ต้องซื้อเพิ่นเด้อแล้วบ่ได้เลี้ยงไก่ อืม เดี๋ยวเลี้ยงนี่มาซื้อ
ไปกินอยู่เพื่อนกับอยู่ร้านอาหารกับอันเดียวกันเนี่ยสั่งมากินน่ะ
อืม
เพียงแต่ว่าอยู่ร้านอาหารมันดูดีแบบนั้นจ้ะ
อืมเพิ่นอาจจะเฮ็ดงานผู้ข่อย เฮ็ดงานของเจ้า
ต้นหาว มันขึ้นอยู่ที่สถานที่คำว่าร้านอาหารจะดูดีแบบนั้นจ้ะ
อืม
อืม
เห็นว่าผู้ข่อยออกสื่อเห็นว่าผู้ข่อยเฮ็ด YouTube ก็บ่แม่นว่าจ้องมันสิรู้หมดทุกเรื่องทุกเล่าว อืมมันยังส่วนตัวไว้ไว้มันส่วนตัวเนี่ย อืม
อยากหู้แล้วถ้ากูมาอยู่น้ำกูซะเนาะ มานะแม่กูสิเลี้ยงเอา
จริงๆจริงๆคนน้องไม่ได้ผิดกฎหมายนะ เขาจะขายเงินขายบ้านขายรถขายล่าขายจริงขายเงี้ยที่เป็นของเขาน่ะมันเดือดร้อนยังเขาล่ะ
คิดหัวสูบ
เออคันที่ว่าไม่ดีอะไร
นักกระบาลหัวสูบ
เฉพาะคนที่พิมพ์มาถามนะพี่น้องคนถามแบบว่าใส่เห็นนะแต่บ่รู้
เนี่ย
เนาะ แบตเขากระจิมันเราเมื่อกี้เลย
โคกคอยเบิดยังไปซื้อโคกมา
ยังก็
น้ำโคก
ยังเอาล่ะพี่น้องใช่ไหมมันแบตแบตเออแบตเมื่อกี้มันขึ้น
เฮ็ดไว้ให้คอยกินนะเด้อ เอาน้ำมาให้กินด้วย
ขึ้นนั่นอ่ะ
สวัสดีค่ะ
เนาะ
แซ่บนิดหน่อย
อืมเนาะ